Work and Travel Program หลายคนสงสัยว่าไปอเมริกาได้ยังไง ไปด้วยวิทยาลัยเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ไปโครงการอะไรไปยังไงอย่างเงี้ย เห็นถามมาเยอะมากก็เลยได้ทำคลิปละ ได้ว่างทำคลิปละ ก็คือโครงการที่ไปก็จะเป็นโครงการ Work and Travel Program Work ก็คือทำงาน and และ Travel ก็คือเที่ยว ก็คือโครงการ Work and Travel Program นะครับ จะมีทุกปีสำหรับนักศึกษาปตรีแล้วก็ปโทนะครับ ที่จะสามารถไปได้อายุแป๊บหนึ่งไปหาก่อน ก็คือ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบแปด ปีนะครับ ของปตรีแล้วก็ปโทนะฮะ คือโครงการนี้จะเป็นโครงการของอเมริกาโดยตรงนะครับ ไม่ผ่านมหาวิทยาลัยออกเงินเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องผ่านเอเจนซี่ของไทยไม่สามารถดำเนินการเองได้ต้องผ่านเอเจนซี่เท่านั้น โดยเอเจนซี่หลักๆที่เห็นมีก็น่าจะเป็น American Learning Acadex โอ อี จี โอ อาร์ จี อะไรประมาณเนี้ย ส่วนของผมไปก็จะเป็น Acadex นะครับ เป็นเอเจนซี่ที่แพงที่สุดแต่ก็ดีเหมือนกัน ดี ดีที่สุดด้วย เท่าที่สัมผัสมา เท่าที่ฟัง ฟังเรื่องราวจากเอเจนซี่อื่นๆของเพื่อนๆ ก็คือรู้สึกว่า Acadex ดีที่สุดแล้ว แต่ก็แพงเหมือนกัน แพงที่สุดด้วย โดยโครงการนี้นะครับ จะให้เด็กนักเรียนทั่วโลกเลย อเมริกาเปิดให้นักเรียนทั่วโลกไปแลกเปลี่ยน เรียนรู้ เรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็ทำงาน แล้วก็ได้เที่ยวด้วย ก็คือทำงาน สี่ เดือน บางคนอาจจะได้ สาม เดือน แล้วแต่ที่ แล้วแต่งาน แล้วแต่รัฐ ทำงาน สามถึงสี่ เดือน แล้วก็สามารถเที่ยวได้หลังจากจบโครงการอีก หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ ส่วนเรท ค่าตอบแทนต่างๆเนี่ยก็จะอยู่กับ เอ่อ รัฐ แล้วก็นายจ้าง แล้วก็งานที่ทำด้วย ค่าบ้านก็แล้วแต่นายจ้าง แล้วแต่รัฐ แล้วก็แล้วแต่งานที่ทำด้วย บางคนค่าบ้านอาจจะแพงปี๊ด บางคนก็ค่าบ้านอาจจะฟรีเลยก็มี ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่นายจ้างว่าจะใจดีเท่าไหร่ ก็ต้องสุ่มนายจ้างเอาเหมือนกัน อย่างส่วนตัวไปที่เมืองซูเวิร์ด รัฐ阿拉สกา ทำไมถึงเลือกเมืองนี้ เพราะว่าชอบเมืองนี้มันธรรมชาติมันสวยมาก ชอบเมืองนี้ทำงาน housekeeping หรือว่าเขาแม่บ้านนะฮะ เรท สิบสี่ ดอลลาร์ หรือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ต่อชั่วโมง แต่พอทำได้เดือนนึงก็คือเขาให้ย้ายไปอยู่ซักผ้า เพราะว่าซักผ้าเก่ง ซักเก่ง ก็เลยให้ไปอยู่ซักผ้าแทน ก็ไม่ได้ทำ housekeeping แทน ก็ไม่ได้ทำ housekeeping แล้ว ก็คือไม่ได้ทำแม่บ้านแล้ว แม่บ้านคืออะไรก็คือเหมือน เอ่อ โรงแรมเวลาลูกค้าเช็คเอาท์ออกอย่างเงี้ย เราก็จะไปทำความสะอาดห้องปูเตียง ทำความสะอาดถูพื้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ได้ย้ายไปอยู่ laundry laundry ก็คือห้องซักผ้า ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะแยกอีกพีนึง อีกพีนึง อีก อี พี นึงกันแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป นั่นแหละ เหตุผลหลักมันจะยาวเกินไป โดยสรุปง่ายๆ โครงการ Work and Travel หรือโครงการ Work and Travel usa อะไรเงี้ย เป็นแค่ของอเมริกาเท่านั้นนะครับ เปิดรับให้เด็กทั่วโลกได้ไปแลกเปลี่ยนได้ไปทำงานที่อเมริกา เป็นระยะเวลา สามถึงสี่ เดือน แล้วก็เที่ยวได้อีกหนึ่งเดือน โอ๊ย ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> นี่ เอ้าดาราเขาจะถ่ายคลิปไม่เห็นเหรอ เอาโทรศัพท์ก็เอาไปบะ <laughs> ส่วนเรื่องเที่ยวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องครบหนึ่งเดือนก็ได้ แล้วแต่เราว่าจะอยากอยู่นานแค่ไหนส่วนตัวเนี่ยอยู่แค่ประมาณห้าวันแล้วก็กลับเลย เพราะว่าอยาก save เงินไว้เอาเงินไว้ใช้ที่ไทยดีกว่าคุ้มกว่า สำหรับใครที่สนใจปี สองพันยี่สิบหก ก็คือที่จะไปปีหน้า ก็ตอนนี้ก็เริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับ เพราะว่าการดำเนินการเอกสารต่างๆ มันไม่ได้ดำเนินการแป๊บๆ แล้วก็ไปได้เลย บางคนทำข้ามปีก็มีส่วนตัวนี่ทำประมาณ ห้าหก เดือน ห้าหก เดือนนี่ถือว่าช้าแล้วนะ ก่อนที่จะบินอ่ะ ห้าหก เดือนถือว่าช้าแล้วนะ ปกติก็คือปีหนึ่งยิ่งสมัครเร็ว ยิ่งราคาถูก เอเจนซี่จะลดเยอะ ยิ่งสมัครเร็ว ยิ่งได้งานเร็ว เข้าใจไหม ถ้ายิ่งไปช่วงช้าๆ งานมันก็จะเริ่มหมด เริ่มหมด เริ่มหมดไปเรื่อยๆ แต่อะคาเด็กจะมีงานเยอะสำหรับคนที่จะไป ถ้าคนที่มีเงิน เงินเอ่อเพียงพอก็เพียงพอแล้วกัน ไปอะคาเด็กงานเยอะ ดูแลดี ตอบแชทไว ไปหาถึงที่เลย ไปเยี่ยมถึงที่ด้วย ซึ่งไม่มีเอเจนซี่ไหนทำ ไปเยี่ยมถึงที่ทำงาน จากไทยไปอเมริกา อ่ะ ลืม ลืมบอกวีซ่าที่ไปก็คือเป็นวีซ่า เจ วัน เป็นวีซ่านักศึกษานะครับ เป็นวีซ่าระยะสั้นนะ ระยะสั้นก็คือมีอายุ ก็หลังจบโครงการเดือนหนึ่งอ่ะ วีซ่าก็จะหมดเลยทันที โดยเด็กที่ไปส่วนใหญ่ที่เห็นเยอะๆก็คือจาเมกากับไทยเยอะมาก ถ้าไปอ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนคนไทยคือคนไทยเยอะมาก รองลงมาก็จะเป็นพวกโคลัมเบียโดมินิกันอะไรเงี้ย แล้วก็ฝั่งเอเชียก็จะมีมาเลเซีย แล้วก็จีน ไต้หวันก็มี
สำหรับคนที่มีทุนทรัพย์ก็อยากให้มาเลยนะครับ ประสบการณ์รอคุณอยู่ ไม่แนะนำให้กู้มานะ เพราะจุดประสงค์หลักของโครงการนี้คือประสบการณ์ไม่ใช่ตัวเงิน